สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ลูกค้านะครับมาเจอกองทัพอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะฮะเราอยู่ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับผมอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับซึ่งเป็นงานเปิดตัวนะครับผม สองจุดสอง Ddi MAXFORCE นะครับจากทาง isuzu นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เราก็มีโอกาสนะครับผมได้พามา test drive นะครับผมแล้วก็มาทดสอบสมรรถนะนะครับก่อนงานเปิดตัวนะผมต้องบอกก่อนนะเพราะว่าในช่วงเวลาที่ผมถ่ายตอนนี้นะครับเขายังไม่เปิดตัวนะฮะแต่เราได้มีโอกาสมาพาคุณลูกค้าเนี่ยได้ดูก่อนคนอื่นเลยมาเจาะรายละเอียดในส่วนของตัวเครื่องยนต์ใหม่ๆตัวนี้นะครับว่ามันจะดีขนาดไหนนะครับผม ไม่เป็นการเสียเวลานะผมพาเข้าไปดูเลยดีกว่านะครับผมตามผมเข้ามาด้านในนะฮะพื้นที่ตรงนี้คือภายในงานของ isuzu นะครับที่ทำการเปิดตัวนะครับเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับผม สองจุดสอง Ddi MAXFORCE ครับผมมากับนิยามใหม่ฮะพลังใหม่กำหนดโลกเพราะว่าโอ้โหเครื่องยนต์ตัวนี้ผมต้องบอกก่อนเลยนะไปดูตัวจริงมาแล้วแหละคร่าวๆแล้วอย่างนี้เลยนะครับผมมากับแรงม้านะฮะเพิ่มขึ้นถึงหนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้าเลยทีเดียวนะครับผมจากเดิมเครื่อง หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ เครื่อง สองจุดสอง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับผมแรงม้าดีขึ้นแน่นอนนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว speed รอบต้นนะครับหรือว่า torque เนี่ยเวลาเหยียบเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเอาง่ายๆว่าสำหรับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เหยียบและอืดนะครับผมใน สองจุดสอง เนี่ยจะจบปัญหานี้ทันทีนะครับผมออกตัวแล้วมาออกตัวแล้วไปออกตัวแล้ว speed ดีอย่างนี้เลยนะครับผมมาต่อกันเลยนะครับผม พอในส่วนของตัวแรงม้าเพิ่มขึ้นและแน่นอนละแรงบิดมันต้องมานะครับผมตัวนี้ เพิ่มเติมมาถึง สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับจากเดิม สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับขยับมาเป็น สี่ร้อย ในส่วนตัวแรงบิดดีขึ้นถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอาง่ายๆว่าแรงบิดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการบรรทุกต่างๆนานานะฮะหรือว่าการออกตัวเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมเครื่อง สองจุดสอง เครื่องใหม่ใช่ไหม แรงขึ้นปกติแล้วต้องเปลืองน้ำมันมากกว่าเดิมแต่ขอโทษฮะ isuzu เราครับผม ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพราะว่าเขาปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวเกียร์ออโต้นะฮะเพิ่มจากเดิมนะหก speed ใช่ไหมตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นแปด speed นะพร้อมกับ Racetronix ด้วยนะครับซึ่งจะทำให้ในส่วนของตัวเกียร์เนี่ยนะฮะ smooth ขึ้นกว่าเดิมเยอะมากครับพอ smooth ขึ้นการตัดต่อเกียร์เนียนขึ้นการขับขี่ก็ดีมากขึ้นกว่าเดิมและอีกอย่างหนึ่งนะครับผม มันก็จะเพิ่มในส่วนของตัวอัตราการประหยัดน้ำมันที่มากขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่าแต่ในส่วนของตัวเกียร์ manual นะครับยังเหมือนเดิมนะเป็นหก speed รวมถึง สามจุดศูนย์ ก็ยังเป็นหก speed ทั้งออโต้และ manual นั่นเองนะครับผม เป็นไงฮะ ตัวนี้คือแบบจำลองของตัวเครื่องยนต์แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์อีกทีว่ามันมีการเปลี่ยนอะไรบ้างหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูที่ตัวจริงนะนะครับ กำลังนะครับ power เพิ่มขึ้นถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยเพราะนะครับในส่วนตัว สองจุดสอง นี่ออกแบบใหม่หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกสูบก้านชักต่างๆเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ดีไซน์ใหม่นะครับเพิ่มเติมให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับรวมถึงเกียร์ใหม่นะครับแล้วก็จะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวสีนะครับที่เพิ่มเติมเข้ามาและก็รุ่นที่มีเข้ามาใหม่นั่นเองเดี๋ยวผมจะพาไปเจาะรายละเอียดนะฮะในแต่ละรุ่นว่ามีอะไรเพิ่มเติมเข้าบ้างได้สวยขนาดไหนครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ มาครับตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาเจาะทีละรุ่นกันเลยนะครับสำหรับรุ่นที่อยู่ด้านหน้าของเรานะฮะตัวนี้เป็นตัว Highlander สี่ประตูนะฮะเป็นตัวเกรด M นะครับผมซึ่งก็ได้มาเป็นเครื่องยนต์ 2.2ddi MAXFORCE นะครับผมอ่ะนะฮะเดี๋ยวเราไปดูนะจริงๆแล้วให้ดูรูปลักษณ์หน้าตาเนี่ยจริงๆไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับผมไม่ว่าจะเป็น body ด้านนอกด้านในนะครับผมเหมือนเดิมทุกอย่างนะแต่มันจะต่างในส่วนของตัวเครื่องยนต์นั่นเองนะครับผมมีอะไรบ้างนะครับผมก็คือในส่วนของตัวนี้เลยนะเทอร์โบไฟฟ้าใหม่นะครับ วี จี เอส Turbo นะฮะตัวนี้เป็นแบบ วี จี เอส Turbo แบบไฟฟ้านะครับผมแรงขึ้นนะครับถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าเลยนะครับผมจากเดิม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะตัวนี้ก็ขยายมาเป็น หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับผมและยังเร็วขึ้นนะครับผมตั้งแต่การออกตัวเลยนะฮะเพิ่มสูงสุดถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเนี่ยดีมากๆเลยนะออกตัวเนี่ยคือแบบไม่ติดไม่ขัดนะครับผมอาการของ หนึ่งจุดเก้า ที่ออกตัวแล้วอืดนะฮะอาการนั้นจะหายไปทันทีนะครับกับเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับผมแรงขึ้นแต่การออกตัวนะเพิ่ม torque เพิ่มแรงบิดเข้ามาเนี่ยมากขึ้นนะครับการออกตัวถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับผม และยังมีการปรับเปลี่ยนนะครับผมเป็นหัวฉีดแบบแรงดันสูงนะครับถึง สองร้อยห้าสิบ เมกะปาสคาลนั่นเองนะครับผมตัวนี้นะฮะก็เพิ่มเติมเข้ามานะครับผมและนอกจากนั้นเนี่ยยังมีการปรับเปลี่ยนอีกหลายอย่างเลยนะครับผม แล้วเรามาดูภายในนะครับสำหรับภายในนะเอาตรงไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะฮะยังเป็นภายในเหมือนเดิมนะในรุ่นของตัวเกรด M เนี่ยภายในยังเหมือนเดิมเราปรับเปลี่ยนแค่ในส่วนของตัวเครื่องยนต์แต่มันจะมีจุดหนึ่งครับที่มีการเปลี่ยนก็คือในส่วนของตัวเกียร์ฮะเกียร์ตัวนี้จากเดิมเป็นหก speed ตอนนี้เปลี่ยนเป็นแปด speed นะครับในเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะฮะแล้วก็มีช่วง overdrive ถึงสองช่วงด้วยกันนะครับระหว่างตัวเกียร์เจ็ดกับเกียร์แปดนะครับทำให้ตัวนี้นะครับเกียร์ smooth มากยิ่งขึ้นและก็ช่วยประหยัดน้ำมันมากขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดนะฮะอ่านี่นะเขาบอกว่า ประหยัดน้ำมันมากกว่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ตัวก่อนหน้านี้นะครับตัวนี้ประหยัดน้ำมันเนี่ยตาม Eco Sticker อยู่ประมาณ สิบแปดจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับผมซึ่งได้มากกว่าตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า แปลกนะเครื่องยนต์ใหญ่ขึ้นแรงขึ้นแต่ประหยัดน้ำมันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมเคยเห็นแต่เครื่องยนต์ใหญ่ขึ้นนะครับผมแรงมากขึ้นมันต้องเปลืองมากขึ้นใช่ไหมแต่นี่ประหยัดมากขึ้นกว่าเดิมอันนี้ก็คือเทคโนโลยีใหม่ที่ isuzu เราเนี่ยได้ทำการเพิ่มเติมและอัปเกรดเข้ามาในเครื่องยนต์ สองจุดสอง ที่หลายๆคนรอคอยนั่นเองนะครับผมอ่านะอันนี้อันนี้คือหนึ่งคันนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกหลายคันเลยแล้วก็มีสีใหม่ด้วยนะครับผม และอีกหนึ่งคันนะครับผมเป็นตัว Cab โฟร์นะฮะมากับเครื่องยนต์ สองจุดสอง DDI MAXFORCE เหมือนกันนะครับผมแล้วก็คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นสีใหม่นะครับซึ่งสีนี้เนี่ยเป็นตัวสี Elbrus นะครับมาแทนตัวเทา i-Line Opaque หรือว่าเทาตัวเทาแลมโบก่อนหน้านี้แหละนะครับผมสีนี้เป็นสีใหม่นะครับเทาตัวนี้มันจะไม่เหมือนเทาแลมโบเทามันจะออกเทาเทาออกนมๆเทาออกเข้มๆก็คือเทาเลยอ่ะมันจะไม่เหมือนเทาแลมโบที่ออก ออกโทนแบบออกฟ้าๆหน่อยใช่ไหมตัวนี้จะเป็นเทาใหม่นะครับซึ่งจะมีอยู่แค่ในตัว All New Isuzu D-Max Model Year สองพันยี่สิบห้า นะครับผม D-Max จะได้สีนี้ทั้งหมดนะครับเปลี่ยนจากสีเทา i-Line Opaque นะครับสีเทาเดิมเนี่ยเปลี่ยนใหม่เป็นสีนี้ทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่เลือกซื้อเนี่ยก็จะได้เครื่องยนต์ สองจุดสอง แล้วจะเป็นสีเทาแบบนี้นะครับสำหรับคนที่เลือกซื้อสีเทาอ่ามาหล่อๆเลยนะครับผมกับ แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้านะครับผมแล้วก็แรงบิดอยู่ที่สี่ร้อยนิวตันเมตรครับแรงๆหล่อๆนะฮะ เกียร์มีให้เลือกสองเกียร์นะครับในส่วนของตัวเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ manual ออโต้ได้แปด speed manual ได้หก speed นะครับผมแต่ว่าอัตราเร่งต้องยอมรับว่าดีมากๆนะครับผมได้ไป test drive ในส่วนของตัวเกียร์ออโต้มาแล้วอัตราเร่งดีมากนะครับการต่อเกียร์ smooth มากและนิ่งมากๆนะครับผมนะอัตราการหน่วงรอบต้นไม่มีให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับเป็นเครื่องยนต์ที่โอ้โห perfect perfect จริงๆ ขนาดออโต้ยังแรงขนาดนี้นะพี่ๆฮะเกียร์ manual ไม่ต้องห่วงนะครับเกียร์ธรรมดาไม่ต้องห่วงผมเชื่อว่ามันจะเป็นอัตราเร่งที่พี่ๆต้องตกใจแน่ๆนะครับผมนะสำหรับคันนี้นะครับมีเห็นแล้วนะครับเป็นเกียร์ manual ก็คือหก speed รูปลักษณ์หน้าตาเนี่ยเหมือนเดิมนะครับรูปลักษณ์หน้าตาเหมือนเดิมคันที่โชว์คันนี้เป็นเกรด Z นะครับ Cab โฟร์ เกรด Z นะครับเบาะเขาจะได้เป็นเบาะหนังแบบนี้นะครับภายในก็ตกแต่งในโทนของมิวราดีไซน์เหมือนเดิมมาแหละนะฮะก็มาให้หล่ออยู่แล้วนะครับในส่วนของตัวเกรด Z เนี่ยตกแต่งภายในมันหรูเหมือนกับตัวรุ่นท็อปอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มากับในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับผมนะในเกรด Z นะฮะมากับตัวล้อแม็กแบบนี้หล่อๆเอาไว้ใช้งานทั่วไปนะครับคันเดียวนะครับผมในครอบครัวนะครับหรือสำหรับคนที่นะครับต้องการซื้อสี่ประตูสักคันหนึ่งไม่อยากได้รถสูงจนเกินไปนะครับก็สามารถที่จะเลือกซื้อตัว Cab โฟร์ตัวเตี้ยแบบนี้แล้วก็มาพร้อมกับตัวฟังก์ชันความสะดวกสบายภายในการตกแต่งมาแล้วเนี่ยในส่วนของตัวเกรด Z เนี่ยรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าซื้อน่าใช้นะครับอ่ะผมจะเจอลูกค้ากลุ่มที่มีอายุหน่อยแล้วกันนะครับผมสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่อยากจะขึ้นรถสูงนะครับข้อเข่าไม่ค่อยดีซื้อรุ่นนี้ไปก็เหมือนกับตัวรุ่น Highlander ตัวท็อปๆเลยนะครับผมภายนอกภายในไม่ได้ต่างกันแค่ว่าตัวมันจะเตี้ยลงนิดหนึ่งนะครับในส่วนของตัวเกรด Z นะครับด้านหลังก็มาแบบนี้สีเทาใหม่สวยมากครับ นะสีเทาใหม่สวยมากประกายเนี่ยโอ้โห กลิดของตัว metallic เห็นไหม การประกายเนี่ยตกกับกระทบกับแสงเนี่ยเฉดสีมันก็จะปรับเปลี่ยนนะครับผมมากับกันชนท้ายมาให้ แล้วก็ด้านหลังครับผมก็จะมีสติ๊กเกอร์นะครับตัวเกรด Z นะครับมากับตัวโลโก้ สองจุดสอง Ddi MAXFORCE นะครับผมเป็นตัวโลโก้ใหม่นะฮะโชว์ให้เห็นว่าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วนะครับผมพี่ๆท่านไหนขับไปเจอแบบนี้คือเครื่องยนต์ใหม่นะครับรูปร่างหน้าตาอาจจะเหมือนเดิมอาจจะเหมือนกันแต่ว่าโลโก้ด้านหลังจะมีให้กับทุกคันนะฮะที่เป็น สองจุดสอง Ddi MAXFORCE นะครับผมนี่มาให้หล่อๆแบบนี้นะคันนี้นะครับนี่อีกคันหนึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลือกให้กับพี่ๆนะในการเลือกซื้อนะครับผมอ่ะเราจะไปคันต่อไปเลยแล้วกันนะครับ มากับพี่ใหญ่กันมากนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเพิ่มโมเดลเข้ามาใหม่นะครับผมสำหรับในรุ่น RS ก่อนหน้านี้ RS ถ้าจะเลือกซื้อจะมีแค่เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ขับ สอง แล้วก็ สามจุดศูนย์ ขับ สี่ แต่ณปัจจุบันเนี่ยนะฮะอัปเดตเข้ามาเป็น สองจุดสอง นะครับ Ddi MAXFORCE นะครับผมเป็นทางเลือกให้กับคนที่ไม่ต้องการเครื่องใหญ่จนเกินไปนั่นเองนะครับผมก็จะได้มาเป็นคันนี้เลยนะเครื่องยนต์ราคาเนี่ย เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันอีกทีว่าจะเปิดราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็รอเปิดตัวกันอีกทีหนึ่งนะครับผมแต่ว่ารูปลักษณ์หน้าตามันก็คือ RS แหละแต่ได้เครื่องยนต์ใหม่แต่อัตราเร่งเนี่ยไม่ต้องห่วงนะอัตราเร่งเกียร์แปด speed นุ่มลื่น smooth นะฮะแล้วก็ได้กับตัวแรงบิดรอบต้นที่ถือว่าดีมากๆนะครับบวกกับพวงมาลัยไฟฟ้าในรุ่นของ RS มาให้อยู่แล้วการขับขี่ดีมากๆนะครับผมไม่ต้องห่วงเลยต้องบอกว่าโอ้โหรุ่นนี้น่าซื้อมากและราคาผมคิดว่าน่าจะไม่ได้แพงเทียบเท่ากับเครื่อง สามพัน นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์ก่อนแล้วกันนะครับผมนี่เลยนะฮะเครื่องยนต์เป็นตัวเครื่องยนต์ใหม่ นะครับผม ดี ดี ไอ นะ สองจุดสอง Ddi MAXFORCE นะครับผมนี่ฝาครอบเป็นสีดำแบบนี้นะฮะฝาครอบเป็นสีดำแล้วก็ตัดเฉดกับสีเทานะครับผมนี่ตัดเฉดกับสีเทาแบบนี้นะฮะเทาออกแบบสวยๆนะ อ่าเรียบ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 แต่ดูดุดัน <laughs> โอ้โห นี่นะครับผมมันเป็นเครื่องยูโรไฟนะครับก็จะเห็นตรงนี้แหละนะครับผมตรงท่อ ดี พี ดี นะครับ อ่าตรงกอง ดี พี ดี กอง cat เนี่ยตรง cat แล้วก็ ดี พี ดี เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับผมเพิ่มเติมเข้ามา สวยไหม การจัดเรียงต่างๆก็เหมือนเดิมแหละแต่ว่ามันจะปรับเปลี่ยนในส่วนตัวเครื่องยนต์รูปร่างหน้าตาก็ไม่ได้ต่างจากเดิมเวลาที่เปิดฝากระโปรงเข้ามาแต่ที่จะเห็นได้ชัดก็คือฝาตรงนี้แหละนะครับในส่วนของตัว สองจุดสอง นั่นเองนะเดี๋ยวผมพาไปดูภายในก่อนแล้วกันนะครับผมนะ สำหรับภายในเนี่ยเหมือนเดิมนะฮะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมันก็คือ RS นั่นแหละนะครับมันก็คือ RS นั่นแหละ อ่าเกียร์เป็นแปด speed นะครับเป็นแปด speed สามจุดศูนย์ นะครับยังเป็นหก speed อยู่แต่ถ้าเกิดว่าเป็น สองจุดสอง แล้วเนี่ยเกียร์เป็นแปด speed นะครับในรุ่นของเกียร์ออโต้ภายในก็ตกแต่งเหมือนเดิมฮะในเรื่องของการเดินด้ายนะครับการดีไซน์ของตัวเฉดสีต่างๆเนี่ยนะเป็นสีเขียว lime green นั่นเองนะครับอักษร RS ก็ยังคงอยู่นะครับทุกๆอย่างก็เหมือนเดิมนะครับผมเปลี่ยนแค่เครื่องยนต์แล้วก็เพิ่มลายผลิตของตัว RS สองจุดสอง Ddi MAXFORCE เข้ามานะครับอ่ามาดูด้านหลังนิดนึงนะครับมาดูด้านหลังนิดนึงนี่ สำหรับด้านหลัง ไง หล่อเหมือนเดิมฮะไม่ผิดหวังอยู่แล้วนี่นะครับผมก็ดีใจด้วยสำหรับพี่ๆที่กำลังเลือกซื้อ RS แล้วก็ไม่ต้องการเครื่องใหญ่จนเกินไป สองจุดสอง มีมาให้แล้วในรุ่นนี้นะครับผมก็แสดงความยินดีด้วยนะฮะหลายๆท่านก็คงที่จะรออยู่นะครับถ้าเกิดกำลังจะตัดสินใจอยู่นะช่วงนี้นะฮะไม่ต้องไปตัดสินใจให้มันยุ่งยากเอาเลยซื้อเลยผมแนะนำเพราะว่าผมลองมาแล้วมันดีจริงๆนะครับในรุ่นนี้นะฮะไปเลยครับกับสีใหม่อีกหนึ่งคันนะฮะ Highlander เกรด M ครับผม Highlander เกรด M กับสีใหม่นะครับเทาใหม่นะฮะเทาที่เข้ามาแทนตัวเทา i l i O P E C นั่นเองนะครับผมนี่หรือว่าเทา Elbrus นะหล่อๆนะสีนี้ผมว่า มันเท่อะมันดูแบบว่ามันดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมันดูแบบว่าดุดันขึ้นสำหรับสีเทาคนที่ชอบสีออกแนวโทนทึบๆหน่อยนะครับสีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสีนะครับในส่วนของตัว D-Max นะครับอย่างที่บอกเลยจะมาเป็นสีเทาตัวนี้มาให้นะครับผมไม่มีสีเทาเดิมแล้วนะสีเทา เทาแลมโบไม่มีสีเทาเดิมแล้วนะสำหรับสีเทาแลมโบไม่มีแล้วก็จะเป็นสีเทานี้เลยนะครับหล่อไหม ดูภายนอกนะครับนี่เป็นไงสีก็จะออกประมาณนี้เทาออกเข้มๆดำๆหน่อยนะครับผม ภายนอกนะฮะมันก็คือเกรด M นั่นแหละนะครับ เอ็ม วาย ยี่สิบสี่ นะครับผม เหมือนกันนะครับเปลี่ยนมาเป็น Model Year สองพันยี่สิบห้า หรือว่า เอ็ม วาย ยี่สิบห้า เนี่ยก็จะได้ในส่วนของตัวเครื่องยนต์เข้ามาใหม่เป็น สองจุดสอง Ddi MAXFORCE นะครับผมมากับแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะฮะแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับกับการปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับผมทั้งหมดเลยนะฮะเพิ่มแรงม้าแรงบิดเข้ามานะครับผมเพิ่มในส่วนของตัวหัวฉีดนะฮะแรงดันเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง สองร้อยห้าสิบ เมกะปาสคาลเลยทีเดียวนะครับผมการฉีดหัวฉีดละเอียดมากยิ่งขึ้นแรงดันที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับผมช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะฮะ วี จี เอส Turbo ก็ทำการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับผม ในเรื่องของเครื่องยนต์นะฮะกระบอกสูบลูกสูบต่างๆดีไซน์ใหม่หมด วี จี เอส Turbo ปรับเปลี่ยนใหม่หัวฉีดปรับเปลี่ยนใหม่นะครับผม และการออกตัวเริ่มต้นเนี่ยนะครับดีมากขึ้นถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงในเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับอัตราเร่งดีมากๆนะครับเกียร์ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ปรับถึงแปด speed นะครับผมนี่การ smooth ของตัวเกียร์ก็ดีมากยิ่งกว่าเดิมมากๆเลยทีเดียวนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในนิดนึงนะฮะสำหรับในส่วนของตัวภายในครับผมเหมือนเดิมเช่นเคยครับนี่ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรฮะรูปร่างหน้าตานะครับพี่ๆไม่ต้องห่วงนะไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรใน model year สองพันยี่สิบห้า ที่เป็นการเปิดตัวเครื่องยนต์คือมีแต่เครื่องยนต์จริงๆแหละนะครับมีการอัปเดตมาในส่วนของตัวเครื่องยนต์แล้วก็สีใหม่นะครับที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับผมภายนอกภายในเหมือนเดิมแต่ที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือในส่วนของตัวสติ๊กเกอร์ด้านหลังตรงนี้ นะฮะ สองจุดสอง Ddi MAXFORCE ครับเพิ่มเติมเข้ามานะครับผมก็จะเห็นได้แค่จุดเดียวว่าตัวนี้มันเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับและก็อีกจุดหนึ่งก็คือต้องเปิดฝากระโปรงนะครับอย่างที่ผมพาไปดูก่อนหน้านี้ถึงจะรู้ว่ามันเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นั่นเองนะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งคันครับผมสำหรับตัว Ultimate นะครับผมนะ Ultimate เครื่องยนต์ตัวใหม่ สองจุดสอง MAXFORCE เหมือนกันนะครับผมในตระกูล หนึ่งจุดเก้า จะเปลี่ยนเป็น สองจุดสอง MAXFORCE ทั้งหมดแล้วนะครับผมนี่ ตัวนี้ก็คือรุ่นเดิมมาแหละนะฮะปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมเข้ามาจากเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เปลี่ยนมาเป็น สองจุดสอง ภายนอกภายในเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรแต่ว่าผมพามาให้พี่ๆดูก่อนนะครับผมว่าอ่ะ หนึ่งจุดเก้า นะครับ Ultimate นะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือในส่วนของตัวเครื่องยนต์นั่นแหละนะครับภายนอกภายในเหมือนเดิมนะครับนะอันนี้ก็อีกหนึ่งคันนะครับผมไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนนะพี่ๆนะ ปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวเกียร์นะครับจากเดิมหก speed เป็นแปด speed นั่นเองนะครับแต่อย่างที่ผมบอกเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ก็ยังได้ตัวหก speed เหมือนเดิมนะครับ สองจุดสอง โชคดีหน่อยเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับเปลี่ยนใหม่แล้วเกียร์ smooth ขึ้นดีขึ้นการขับขี่ที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมและบวกกับตัวนี้นะฮะพวงมาลัยไฟฟ้านะครับที่มีการเปลี่ยนเข้ามาเนี่ยนะครับผมใน model year สองพันยี่สิบห้า ล่าสุดนะครับในตัว All New Isuzu มิว X เนี่ยนะครับก็จะมีในรุ่นของตัว Ultimate แล้วก็ตัว RS ที่ได้พวงมาลัยไฟฟ้าบวกกับเกียร์ใหม่
เรียนเชิญ dealer ที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับในการทดสอบรอบถัดไปนะครับ
ช่วงล่างโอ้โหแล้วก็เครื่องยนต์ ดีมากนะครับผมในการปรับเปลี่ยน
ถ้าได้ยินเสียงผมนะครับ ขอเรียนเชิญที่บริเวณหน้าเวทีนะครับ
อ่ามาดูด้านหลังครับในส่วนของตัวด้านหลังนะฮะนี่เป็นไง
ลำดับแรกนะครับอีซูซุน่านครับคุณวสุกรและคุณสิริชัย
เดิมๆฮะไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรเช่นเคยภายในนะครับก็เป็นสี
อีซูซุแพร่ คุณธวัชชัยและคุณเอกชัย
ออกโทนน้ำตาลนะครับผมเป็นแบบสีทับพ่นเปล่านะฮะ
อีซูซุสมุยไทยเชียงรายคุณสุรศักดิ์และคุณศิวพร
ก็ยังได้ความหล่อเหมือนเดิมแต่ได้ความแรงที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็ได้ในเรื่อง
อีซูซุเสนียมนครสวรรค์คุณสุภเดชและคุณยุทธพงศ์
อัตราการประหยัดน้ำมันที่เพิ่มเติมเข้ามา แรงบิดเพิ่มเติมเข้ามาขับดีขับสนุกขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับ
อีซูซุเสียงไพศาล
และอีกหนึ่งรุ่นครับรุ่นนี้คือไฮไลท์เลยนะฮะสำหรับพี่ๆที่เอาไปใช้ในเชิงพาณิชย์นะครับเอาไปใช้ในธุรกิจนะครับหรือว่าจะไปใช้ขนของบรรทุกของนะครับในไร่ต่างๆนานาเนี่ยเรามีอีกหนึ่งรุ่นเพิ่มเติมเข้ามาเป็นลายใหม่นะตอนนี้อีกหนึ่งรุ่นเพิ่มเติมเข้ามาก็คือเป็นตัวรุ่นใหม่นะครับก็คือในรุ่นของตัวหัวเดียวนั่นเองฮะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ครับผมแต่เป็นเกียร์อัตโนมัติครับที่ก่อนหน้านี้ isuzu เราไม่มีเราจะมี สามจุดศูนย์ เป็นตัวขับสองแล้วก็ขับสี่ใช่ไหมแต่นี่เป็นตัว สามจุดศูนย์ เกียร์ออโต้แบบขับสี่ นะฮะใช้ได้เลยนะครับมาแล้วนะครับสำหรับใครที่ตามหาเกียร์ออโต้ สามจุดศูนย์ ขับสี่นะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยถนัดในเกียร์ manual อยากได้รถบรรทุกสักคันหนึ่งเกียร์ออโต้มีมาให้แล้วนะครับนี่หล่อนะครับหล่อเลยนะครับมาเครื่องยนต์ใหม่นะครับสามสิบ สามจุดศูนย์ MAXFORCE เกียร์เป็นหก speed นะครับเกียร์เป็นหก speed นะฮะไม่ใช่แปด speed เหมือนเครื่อง สองจุดสอง นะตัวนี้ได้เป็นหก speed นะครับ แล้วก็สังเกตตรงนี้ฮะ ถ้าด้านหลังนะครับเป็นสติ๊กเกอร์ สองจุดสอง นะครับก็แสดงว่าเครื่องนี้เป็น สองจุดสอง นะครับแต่ก็ อย่างที่ผมบอกมันจะมันจะมี สามจุดศูนย์ นะครับมาให้นะฮะก็สามารถที่จะดูได้จากตรงนี้นะสติ๊กเกอร์เขาจะมีมาแปะให้เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับสำหรับพี่ๆที่เลือกซื้อนะแต่อย่างที่ผมบอกคือถ้าเป็นเกียร์ออโต้เนี่ยมีมาแล้วนะครับมีมาแล้วนะฮะให้พี่ๆเลือกได้เลยนะอ่ามีมาแล้วให้พี่เลือกได้เลยนะครับผม ต้องขออภัยด้วยตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเป็นตัว เกียร์ออโต้ สามจุดศูนย์ ขับ สี่ แต่ไม่ใช่ คันนี้เป็นตัว สองจุดสอง ตัวใหม่นะครับ สองจุดสอง ตัวใหม่นะครับ เกียร์ manual นะ แต่ภายในจะเหมือนกันหมดเลยนะ ภายในจะเหมือนกันหมดเลยนะ เป็นเบาะหนังสังเคราะห์นะตัวนี้นะ นะครับผม อ่า แล้วก็นี่หน้าจอมีมาให้เหมือนเดิมนะครับผม ตัว สามจุดศูนย์ ขับ สี่ เกียร์ออโต้ก็เหมือนกันนะครับผม และ โอ้โห happy มาก ๆ เลยอีกอย่างหนึ่งตั้งแต่เกรด S เข้ามาใน model year ตัวนี้ครับ ที่เป็นเครื่องยนต์ใหม่นะ เป็นตระกูล MAXFORCE นะ ลูกค้าจะได้นี่ กุญแจรีโมทเหมือนกับตัวเกรดแบบรุ่นเกรด L ขึ้นไปอ่ะที่จะได้เป็นตัวกุญแจแบบนี้ แต่นะปัจจุบันตอนนี้นะครับ รุ่นใหม่ได้เป็นตัวกุญแจแบบนี้มาแล้ว เริ่มตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยเกรด S มาเนี่ยได้เป็นแบบนี้แล้วนะฮะไม่ได้เป็นกุญแจแบบไม่มีรีโมทอ่ะเออดีขึ้นหรูขึ้นนะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยกับพี่ๆที่กำลังเลือกซื้อรถอยู่ตอนนี้นะฮะอีซูซุเราจัดมาให้แบบครบเซตนะฮะ โอ้สุดยอดเลยทีเดียวนะครับผม
สำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่ๆสำหรับคลิปหน้าเนี่ยผมจะพาไปลงสนามแข่งจริงของเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะฮะทดสอบกันแบบเต็มๆเลยว่าเวลาลงสนามแล้วเนี่ยขับจริงๆแล้วเนี่ยการตัดต่อเกียร์เป็นยังไงความ smooth เป็นยังไงอัตราเร่งดีขนาดไหนเดี๋ยวผมจะพามาต่อที่คลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยไม่ได้ปิดไลค์ให้พี่ๆสวยๆนะฮะแต่ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม
ท่านผู้จำหน่าย